สวัสดีครับ วันนี้ผมมาตรวจ เช็ค ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟที่ใช้ในบ้านทั่วไป แต่เปิด แต่เปิดทีวีไม่ติดนะครับผม ผมก็เลยไขควงมาเช็คไฟดูนะครับ ไขควงมาเช็คไฟครับ ไฟมา มา มีทุกช่องนะครับ ไฟมีทุกช่องเลย อ่า แต่เปิดไม่ติด ไฟทำไมมาทุกช่องครับผม อ่า ผมก็เลย อ่ะ เราก็จะมาวัดไฟดูด้วยกันนะครับผม ใช้มิเตอร์วัดไฟนะครับผม ปรับไปที่ย่านกระแสสลับนะครับผม นี่ครับ หกร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับผม มาวัดดูนะครับ มีไฟเท่าไหร่ ไม่มีไฟครับ มิเตอร์วัดไม่มีไฟ นะครับ ไม่มีไฟนะครับผม แต่เอาไขควงเช็คไฟมีไฟนะครับ เนี่ย วิธีแก้ยังไงครับ เรามาดูกัน นะ อย่างนี้นะครับผม เรามาดู ตรงที่ต้นสายมันครับ เราก็มาเช็คที่ต้นสายนะครับผม เนี่ย ต้นสาย ต้นสายมา เช็ค นี่ครับผม ไฟมาเส้นเดียวครับ ที่ต้นสาย ต้นสายมาเส้นเดียว เราเสียบไปนะครับ เรามาดูที่ที่นี่ของเรานะครับผม ที่นี่ของเรา นี่ครับ มาสองเส้น เนี่ยผมกด สวิตช์ ก็ยังมาครับ ยังมานะ นี่ครับมา มาสองเส้นนะครับ เกิดจากอะไรนะครับผม อย่างนี้เปิดทีวีไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดทีวีให้ดูนะครับผม อ่า เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ เปิดทีวีกดตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ไม่ติดนะครับผม กดไม่ติด ไม่ติดเกิดจากอะไร เกิดจากอะไรเรามาดูฟิวนะครับ ผมว่านิวตันไม่มาครับผม ไฟมันย้อนครับนิวตันไม่มา นี่ครับ นิวตันไม่มา นิวตันไม่มา เดี๋ยวนะครับ ดูอีกครั้ง ไม่มีเลยไฟ ไม่มีเลย เดี๋ยวผมต่อนี่นะครับผมต่อนิวตัน เอานิวตันเอาสายดินมานะครับ ดูนะครับ ว่าจะมีไฟหรือเปล่านะครับผม ดูนะครับ ดู ผมจะเอานี่ต่อสายดินนะครับ แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ลายนะครับอ่าเดี๋ยวเราปลั๊กนี้ดู อ่าสองร้อยสามสิบห้าสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับเนี่ย ผมต่อสายดินมาครับ อ่าแสดงว่า แสดงว่า มาดูมันนะครับ อันนี้ไม่ถึง อ่า สองร้อยสามสิบโวลต์แสดงว่านิวตันเราขาดไปนะครับ แสดงว่านิวตันเราขาดไป อ่าน่าจะเกิดจากสาเหตุ อืม เกิดจากนี่ครับ confirm นะครับฟิวขาดครับเนี่ยครับ ฟิว ฟิวนะครับฟิวไม่มีครับผมอ่า ฟิวไม่มี ผมเอาฟิวออกนะครับผม ทดลองให้พี่น้องดูเฉยครับนี่ผมเอาฟิวออกนะครับผม กรณีนี้มันไฟมาสองเส้นเนื่องจาก ไฟไม่ครบวงจรนะครับ จากนิวตันจากนิวตัน จะกลายเป็นไฟทันทีเลยนะครับผม อ่าลองลองมาใส่ฟิวกันดูนะครับ ลองมาใส่ฟิวกันดู เดี๋ยวผมจะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราต้องถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับผม ผมจะถอดปลั๊กไฟดู ถอดปลั๊กไฟก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ผมจะใส่ฟิวดูนะ ผมจะใส่ฟิวดูนะ นะครับ จะใส่ฟิวของฟิวดู ฟิวดูแล้วก็จะเสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊ก เรามาดูว่ามันจะไฟมากี่เส้นนะครับ เดี๋ยวกดสวิตช์ดู อ่าไฟมานะครับ ยังไง ไฟมาเส้นเดียวครับตอนนี้ ไฟมาเส้นเดียวครับเนี่ย เนี่ยมาเส้นเดียว มาเส้นเดียวครับ เดี๋ยวจะมาลองวัดไฟดูนะครับ จะมาลองวัดไฟดู เป็นไงครับผม ครับ สองร้อยนะครับผม เนี่ย ถอดปลั๊กออกนะครับ เห็นไหมครับ ดูครับ นี่นะครับ สองร้อย นี่ครับ นี่ครับผม สรุปคือถ้านิวตัน มันขาดนะครับสายมันขาดหรือไฟมาไม่ครบวงจร ไฟจะมาสองเส้นทันทีนะครับผม ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลองเปิดทีวีดูนะครับผมนี่นะครับ กดนะครับ ดูนะทีวีอ้าวมาแล้วนะครับ ทีวีมาแล้วครับผม นี่นะครับ สรุปก็คือถ้านิวตันเราขาดหรือไฟไม่ครบวงจรนะครับ เส้นจะจะเส้นนิวตันจะเป็นลายเลยนะครับผม เขาถึงให้ ติดตั้งสายดินไว้นะครับผมเพื่อ เวลานิวตันขาดหรือ สายไฟแตะโครงไฟมันจะไปลงดินนะครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ คลิปใหม่ให้ชมอีกนะครับผม ฝากกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ